ฉันลงไปที่ห้องใต้ดิน มีเสียงกรอบแกรบและเสียงคร่ำครวญดังขึ้น ฉันยิ้มอย่างมีชัย ในที่สุด นายก็เป็นของฉัน ฉันฉลาดเกินอายุมาตั้งแต่เด็ก ฉันจึงได้เข้าเรียนในโรงเรียนสำหรับเด็กที่มีพรสวรรค์ ฉันชอบวิชาเทคโนโลยีชีวภาพมากที่สุด และศาสตราจารย์โจน นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังก็เห็นฉันเป็นนักเรียนคนโปรดของเขา แต่วันนั้นฉันไม่ได้ฟังเขาสอนเลย เพราะฉันไม่สามารถละสายตาจากเดฟสุดหล่อได้เลย แล้วเสียงกริ่งก็ดังขึ้น จอห์นนี่เรียกฉันและถามว่าไปดูหนังกันไหม ฉันถอนหายใจ เฮ้อ ทำไมจอห์นนี่ถึงไม่ใช่เดฟนะ ฉันมักใช้เวลากับจอห์นนี่เพราะเขาฉลาด และรูปลักษณ์ของเขาก็ทำให้ฉันผิดหวัง และฉันก็ชอบนึกภาพว่ามีเดฟยืนอยู่เคียงข้างฉัน จอห์นนี่กับฉันไปดูหนังและเดินเล่นด้วยกัน เราพูดคุยกันถึงทุกสิ่งในโลกนี้ แต่แล้วฉันก็เห็นเดฟที่สโมสรแห่งหนึ่งของเมือง เขาเองก็สังเกตเห็นฉันและยิ้มให้ ฉันพยักหน้าให้กลับอย่างเขินอาย เอาล่ะ พรุ่งนี้ฉันจะชวนเขาออกเดท วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน ฉันเอาแต่คิดว่าจะเข้าหาเดฟยังไง จนถึงตอนเย็น ฉันถึงตัดสินใจและโพล่งกับเขาไปว่าไปเดินเล่นด้วยกันไหม เขาเงียบ มันคงไม่ได้ผลสินะ แต่แล้วเดฟก็ยิ้มและบอกว่าเขายินดี เย้ แต่แล้วเสียงที่คุ้นเคยก็เรียกฉัน ให้ตายเถอะ จอห์นนี่ เขาอยากเดินส่งฉันกลับบ้าน ฉันโกหกเขาว่าฉันมีเรื่องที่ต้องทำ และวิ่งออกจากโรงเรียน ฉันกับเดฟไปเดินเล่น แต่มันน่าเบื่อสุดๆ เราไม่มีเรื่องให้พูดถึงเลย ปรากฏว่าเขาได้เข้าโรงเรียนนี้เพราะเส้นสายของพ่อแม่ และเขาเอาแต่พูดถึงผมสวยของเขาก็เท่านั้น โอ้ มันคงจะดีมากถ้ารวมสมองของจอห์นนี่เข้ากับร่างกายของเดฟได้ แต่มันคงเป็นสัตว์ประหลาดแฟรงเกนสไตน์ ฉันสงสัยว่าเทคโนโลยีชีวภาพสามารถทำมันได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวก่อน นี่เป็นความคิดที่ดีมาก ฉันจะได้ผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ ทั้งหล่อและฉลาด ฉันเริ่มทำงานทันที สมกับที่เป็นนักเรียนดีเด่น และตอนนี้แทนที่จะตั้งใจเรียน ฉันกลับหมกมุ่นกับการหาวิธีถ่ายโอนจิตสำนึกจากร่างกายหนึ่งไปยังอีกร่างกายหนึ่ง และหลังเลิกเรียน ฉันมักจะขโมยข้อมูลที่จำเป็นไปจากห้องปฏิบัติการของโรงเรียน ทุกคืนฉันทำงานในห้องใต้ดิน ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน และอีกสัปดาห์ต่อมาทุกอย่างก็พร้อม มันเป็นไปได้ที่จะถ่ายโอนจิตสำนึกของจอห์นนี่เข้าสู่ร่างของเดฟได้ เมื่อไปถึงโรงเรียน ฉันไปหาเดฟและชวนเขาไปเที่ยวที่บ้าน และจอห์นนี่ก็ขอไปเที่ยวที่บ้านฉันเองด้วย ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ในที่สุดฉันก็จะได้ผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ ทั้งหล่อและฉลาด ฉันเตรียมอุปกรณ์และรอพวกเขามาที่บ้าน จอห์นนี่ส่งข้อความมาบอกว่าเขากำลังมาแล้ว ฉันยิ้ม เขาไม่รู้ว่าอะไรกำลังรอเขาอยู่ที่นี่ แต่เดฟเงียบมาก แล้วจู่ๆเขาก็บอกว่าเขามาไม่ได้ ให้ตายสิ แผนของฉันกำลังจะพัง ไม่นานจอห์นนี่ก็มาถึง ฉันต้องทานอาหารเย็นกับเขา จอห์นนี่ดูมีความสุขแต่ฉันยิ้มไม่ออก ฉันต้องการผู้ชายที่หน้าตาดี วันต่อมาครูสั่งให้เราทำโปรเจกต์เคมี ฉันขอทำร่วมกับเดฟ นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะได้ทำตามแผน เดฟไม่ยินดี เพราะเขาอยากจับคู่กับเพื่อนของเขา แต่ฉันบอกเขาว่าฉันเก่งวิชาเคมีที่สุด และเขาจะได้คะแนนสูงสุดถ้าทำงานกับฉันเท่านั้น หลังเลิกเรียน ฉันไปหาจอนนี่และบอกให้เขามาหาฉันตอนเย็น เขายิ้มยินดี เพราะเขาคิดว่าฉันชอบเขา ใช่ ฉันจะชอบนายในเร็วๆนี้ พอถึงตอนเย็น ฉันเตรียมทุกอย่างอีกครั้ง จอนนี่มาถึงก่อน ฉันเริ่มชวนเขาคุยเพื่อถ่วงเวลา ขณะเดียวกันเดฟก็ส่งข้อความบอกฉันว่าเขากำลังมา เยี่ยม ฉันจึงบอกจอนนี่ว่าฉันอยากให้เขาไปช่วยเอาของที่ห้องใต้ดิน เราไปที่ห้องใต้ดิน ฉันยืนอยู่ข้างหลังจอนนี่ หัวใจของฉันเต้นแรง ฉันจะต้องสร้างผู้ชายที่สมบูรณ์แบบให้ได้ ฉันตัดสินใจแล้วผลักจอนนี่ลงบันได ฉันค่อยๆลงไปที่ห้องใต้ดินทั้งที่ตัวสั่น จอนนี่นอนหมดสติ มันได้ผล และตอนนี้เดฟ ฉันพบเขาที่หน้าประตู เขาถามฉันว่าทำไมถึงหน้าแดง ฉันโบกมือปฏิเสธ ฉันทำงานที่ห้องใต้ดิน และมันก็ร้อนมาก เขายักไหล่และเริ่มลงไปที่ห้องใต้ดินโดยไม่สงสัยอะไรเลย ฉันได้ทีผลักเขาลงบันได เดฟล้มลง ฉันวิ่งลงไปที่ชั้นล่าง แต่ก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าเดฟกำลังลุกขึ้นจากพื้น เขาหันกลับมามองฉันอย่างขุ่นเคือง และรีบวิ่งออกไปที่ทางออก ฉันล็อกประตูทันที เดฟพยายามสู้ฉัน ฉันผลักเขาออกไป แต่เขาคว้ากุญแจจากมือฉันได้ ฉันรีบไปที่ประตู ไม่นะ ในวินาทีสุดท้าย ฉันคว้าเสื้อยืดของเขาได้ แล้วดึงตัวเขาไว้สุดแรง เดฟล้มและเอาหัวโขกที่มุมโต๊ะจนสลบไป ฉันสั่นไปทั้งตัว แต่ถึงเวลาต้องลงมือทำตามแผนแล้ว ฉันลากจอนนี่และเดฟไปหลังหน้าจออย่างยากลำบาก ฉันสวมหมวกพิเศษบนหัวของเขา และกดปุ่มทำงาน อุปกรณ์ต่างๆกระพริบแสง ขาของฉันเกร็งด้วยความคาดหวัง ทันทีที่แสงหยุด ฉันดึงหน้าจอกลับทันที สวัสดีเจ้าชายที่สมบูรณ์แบบของฉัน แต่โอ้พระเจ้า ฉันแทบจะล้มลงเพราะความสยดสยอง มีสัตว์ประหลาดนั่งอยู่หลังหน้าจอ ร่างสองร่างหลอมรวมกัน พวกเขาเริ่มตื่นขึ้นและต่างตกใจ ให้ตายสิ ฉันรีบคว้าเชือกแล้วมัดเจ้าปีศาจแฝดสยามทันที ฉันพยายามทำการทดลองอีกครั้ง แต่อุปกรณ์ไม่ยอมทำงาน ฉันมีไฟฟ้าไม่เพียงพอ ไม่นะ ฉันไม่สามารถปล่อยสัตว์ประหลาดออกไปได้ ฉันคงต้องทิ้งพวกเขาไว้ที่นี่ ฉันล็อกห้องใต้ดินและกลับไปบนบ้าน พ่อแม่ของฉันนั่งทานอาหารเย็นแล้ว แล้วพวกเขาก็ถามว่า ทำไมเพื่อนของฉันยังไม่มา เราทำโปรเจกต์ด้วยกันไม่ใช่หรือไง ฉันกลืนน้ำลายอย่างประหม่าและตอบว่าเรานัดกันวันอื่นแทน ระหว่างทานอาหารเย็น ฉันแอบขโมยอาหารจากโต๊ะ ฉันเอาอาหารไปให้พวกผู้ชาย แต่ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องจากห้องใต้ดิน พวกเขาจะทำให้ทุกอย่างพัง ฉันเอาเทปปิดปากพวกเขา และบอกให้พวกเขานั่งเงียบๆ ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ให้พวกเขากินข้าว ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน ฉันแค่ต้องการผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ แต่ตอนนี้พวกเขาตัวติดกัน แล้วฉันจะทำยังไง เมื่อฉันไปเรียนในวันถัดมา ทุกคนต่างกังวลที่จอนนี่และเดฟหายตัวไป ฉันแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ฉันรู้สึกหนาวสั่นสะท้านเข้ากระดูก ฉันจะต้องถูกจับได้อย่างแน่นอน เพราะฉันเป็นคนสุดท้ายที่พบพวกเขา หลังเลิกเรียนฉันไปพบศาสตราจารย์โจน มีเพียงเขาเท่านั้นที่ช่วยฉันได้ เขายิ้มให้ฉัน และฉันก็ถามเบาๆ ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะแยกแฝดสยามออกจากกัน ศาสตราจารย์ประหลาดใจเล็กน้อย และตอบว่ามีเพียงผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ที่สามารถรับมือกับเรื่องแบบนี้ได้ มิฉะนั้นฝาแฝดอาจตายได้ ฉันเงยหน้าขึ้นและถามว่าเขาจะมาที่บ้านฉันเพื่อช่วยโปรเจกต์ของฉันได้ไหม ศาสตราจารย์ตกลงทันที เขายินดีที่จะช่วยนักเรียนที่ดีที่สุดของเขา ฉันพบเขาที่บ้านในตอนเย็น และพาเขาไปที่ห้องใต้ดิน เราลงไปช้าๆ และสัตว์ประหลาดแฝดสยามที่ถูกมัดไว้ก็ส่งเสียง ศาสตราจารย์หน้าซีดทันที และพูดด้วยน้ำเสียงแตกตื่นว่าเราต้องโทรแจ้งตำรวจ ไม่ ฉันหยิบโทรศัพท์ของเขามาทันที พวกเขาจะจับหนูเข้าคุกนะสิ ศาสตราจารย์จะก้าวไปที่ประตู แต่ฉันยืนอยู่หน้าเขาอย่างบ้าคลั่ง ฉันหยิบขวดขึ้นมาจากโต๊ะอย่างรวดเร็ว ทุบส่วนบนของขวด และจับมันยื่นไปที่หน้าศาสตราจารย์ด้วยมือที่สั่นเทา ถ้าคุณไม่แยกพวกเขาออกจากกัน ทุกอย่างจะแย่กว่านี้ ศาสตราจารย์จำต้องเชื่อฟังฉัน เขาก้าวขึ้นไปหาปีศาจแฝดสยามและเริ่มตรวจดู ฉันเฝ้ามองอย่างตั้งใจและไม่ยอมออกไปไหน แต่แล้วศาสตราจารย์ก็ดูลังเลด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ฉันเร่งเขา เรารอไม่ได้แล้ว แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงไซเรน ฉันมองกลับไปที่ศาสตราจารย์ เขาซ่อนสมาร์ทวอชไว้ในกระเป๋าของเขาและแอบเรียกตำรวจ ตอนนี้พวกเขาจึงตามมาที่นี่ แต่ฉันแค่ต้องการความรัก ฉันตะคอกบอกว่าฉันจะโทษทุกอย่างที่เขา ว่าเขาบังคับให้ฉันทำงานให้เขา ศาสตราจารย์เกรงเครียด แต่ก็ตอบว่าเขามีพยาน แล้วยังไงเป็นไปไม่ได้ ตำรวจมาเคาะประตู ไม่มีเวลาแล้ว ฉันขีดหน้าตัวเอง ฉีกเสื้อผ้า แล้วกรีดร้อง ช่วยด้วย จอห์นกำลังทำร้ายฉัน ทันใดนั้นประตูก็เปิดออก ตำรวจบุกเข้าไปในห้องใต้ดิน ฉันรีบวิ่งไปหาพวกเขาทันทีทั้งน้ำตา ฉันตะโกนบอกว่าศาสตราจารย์บังคับให้ฉันทำการทดลองที่น่ากลัว ฉันพยายามจะช่วยพวกเขา แต่ศาสตราจารย์ทำร้ายฉัน ตำรวจตกใจมากและเชื่อฉันทันที พวกเขาจับศาสตราจารย์ไป ศาสตราจารย์พูดทิ้งท้ายว่าฉันต่างหากที่เป็นปีศาจในนี้ ก็รอดูแล้วกัน ตำรวจใส่กุญแจมือศาสตราจารย์แล้ว แต่แล้วจู่ๆจอห์นนี่ก็เงยหน้าขึ้น และพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงว่าเขามีพยานหลักฐานยืนยันความผิดของฉัน ไม่ จะไม่มีใครเชื่อนาย แต่จอห์นนี่ยกมือขึ้นพร้อมกับโทรศัพท์ ปรากฏว่าเขาตื่นเร็วกว่าที่คาดไว้ และเปิดบันทึกเสียงแบล็กเมลฉัน ตำรวจจับฉันขึ้นรถทันที และเริ่มรับคำให้การจากจอห์นนี่ ทำไมมาถึงไม่ยุติธรรมแบบนี้ ฉันรักนายนะ ไม่ช้าฉันก็ถูกจับเข้าคุก และทุกๆวันฉันถูกบังคับให้ทำงานโดยใส่กุญแจมือติดกับผู้ถูกขังอีกคนนึงช่างน่าตลกสิ้นดี ฉันรู้จากข่าวว่าจอห์นนี่กับเดฟถูกนักวิทยาศาสตร์ช่วยแยกตัวจากกัน และพวกเขาก็กลับคืนสู่ชีวิตปกติของตัวเอง และในวันเวลาที่โดดเดี่ยวในห้องขัง ฉันเรียนรู้ว่าตัวเองบ้าคลั่งเพราะความปรารถนาของตัวเอง มีอะไรที่สำคัญกว่ารูปลักษณ์มากมาย และปีศาจในเรื่องนี้ก็มีแค่ฉันเท่านั้น คุณชอบเรื่องนี้ไหมคะ ฝากกดไลค์และฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฉันกับพี่สาวเป่าเทียนบนเค้กด้วยกัน พ่อแม่ของเรารีบไปแสดงความยินดีกับเธอทันที โดยไม่สนใจฉันเลย ฉันชินกับมันแล้วล่ะ ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราเป็นแฝดสยาม กว่า 18 ปีที่ฉันติดอยู่กับลูซี่ ฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด ฉันใฝ่ฝันที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวไปดูคอนเสิร์ตและปาร์ตี้ แต่พี่สาวที่แสนดีของฉันต่อต้านเรื่องพวกนี้ เธอชอบงานเย็บปักถักร้อย วาดภาพ และสิ่งอื่นๆที่น่าเบื่อเหมือนกัน ฉันหวังว่าวันหนึ่งเราจะแยกจากกันได้ แล้วฉันจะไปจากครอบครัว พ่อแม่ไม่ชอบฉันอยู่แล้ว เพราะฉันเป็นคนเจ้าอารมณ์ แต่พวกเขาใส่ใจลูซี่มาก ฉันมักจะขอพรเวลาเป่าเทียนบนเค้ก ฉันขอให้เราแยกจากกันได้ และให้ฉันได้ไปเที่ยวรอบโลก ฉันเบื่อที่จะต้องจมปลักกับยายเนิร์ดคนนี้แล้ว แล้วโทรศัพท์ของแม่ก็ดังขึ้น แม่คุยแล้วหน้าซีดทันที พอคุยจบ แม่มองมาที่เราแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ สาวๆ ลูกจะต้องแยกจากกัน ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของลูก ลูกจะเสี่ยงเป็นโรคร้ายแรงได้ อะไรนะ ฉันได้ยินถูกใช่ไหมเนี่ย ฉันกระโดดอย่างดีใจ ในที่สุดฉันก็จะเป็นอิสระ แต่ลูซี่เริ่มสะอื้น เธอไม่ต้องการแยกจากกัน กลัวจริงๆว่าพ่อแม่จะฟังเธอ แต่พ่อบอกว่าเรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องตลก ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูซี่ล่ะ พวกเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับฉัน แต่ฉันเองก็คิดถึงแต่เรื่องเสรีภาพที่จะได้ วันผ่าตัดก็มาถึง ลูซี่และฉันถูกพาตัวไปตามทางเดินของโรงพยาบาล ฝ่ามือของฉันมีเหงื่อออกเพราะความตื่นเต้น ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะตื่นขึ้นมา โดยไม่มีพี่สาวอยู่เคียงข้าง ลูซี่ยังคงจู้จี้เช่นเคย เธอบอกว่าแฝดสยามควรอยู่ใกล้กันเสมอ ฉันเห็นเธอเสียน้ำตาด้วย หยุดบ่นน่า ในห้องผ่าตัด เราถูกวางยาสลบและฉันก็หลับไป ฉันตื่นขึ้นมาในห้องหนึ่ง และลูซี่ก็นอนอยู่บนเตียงถัดไป เราแยกจากกันแล้ว ในที่สุดพระเจ้า แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ ลูซี่ร้องไห้ใส่หมอนของเธอ พระเจ้า งี่เง่าชะมัด เธอควรจะยินดี จากนี้ฉันจะได้ไปปาร์ตี้อย่างเต็มที่ ฉันจะไปเที่ยวทั่วทุกคลับในเมือง หาแฟน และเดินทางไปรอบโลก แต่เมื่อเราถูกให้ออกจากโรงพยาบาล ลูซี่ก็ถามทันทีว่าฉันจะไปห้องสมุดกับเธอไหม โอ้ไม่ ฉันมีแผนอื่นแล้ว ฉันจะไม่ไปไหนกับลูซี่อีกแล้ว เราแตกต่างกันเกินไป พอถึงตอนเย็น ฉันแต่งหน้าใส่ชุดใหม่ และไปที่คลับที่ดีที่สุดในเมือง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมีความสุข มันยอดเยี่ยมมาก ฉันสนุกกับการออกไปเที่ยวและอะไรนะ ลูซี่ พี่สาวของฉันยืนอยู่ด้านข้างและมองดูฉัน เธอมาทำบ้าอะไรที่นี่ นอกจากนี้เธอยังแต่งตัวเหมือนหญิงชรา ในชุดเดรสยาวสีเทา เมื่อฉันเห็นเธอ ฉันรู้สึกโกรธมากที่เธอตามมารังควานฉันถึงที่นี่ ฉันหันหน้าหนีและสั่งเครื่องดื่มอีก 2-3 แก้วที่บาร์ แต่ครึ่งชั่วโมงผ่านไปทุกอย่างก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาฉัน ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ากลับบ้านยังไง ฉันตื่นขึ้นมาบนเตียงของตัวเอง หัวของฉันปวดมาก ฉันพยายามนึกเรื่องเมื่อคืน แต่ก็ไร้ผล ให้ตายเถอะ ฉันไม่ควรเมามากขนาดนั้น แล้วลูซี่ก็เข้ามาในห้องอย่างขี้อาย ฉันตะโกนใส่เธอว่าเธอต้องการอะไรอีก แล้วฉันก็สังเกตเห็นว่าเธอถือถาดน้ำและยาแก้ปวดมาด้วย ฉันรีบหยิบแก้วและดื่มมัน จากนั้นฉันก็บอกให้เธอออกไป ฉันเบื่อเธอจะแย่ แล้วโทรศัพท์ของฉันก็สั่น จากใครนะ เป็นข้อความจากผู้ชายคนหนึ่ง เขาบอกว่าเมื่อคืนที่คลับฉันสุดยอดมาก และเขาลืมฉันไม่ได้ เขาจึงอยากนัดเจอฉันอีก แน่นอน คืนต่อมาฉันอยู่ในร้านกาแฟกับแฮร์รี่ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนดี แถมเขายังชอบออกไปเที่ยวและฟังเพลงพังร็อกอีกด้วย ฉันคิดว่าเราน่าจะเริ่มเดทกัน แต่ขณะที่ฉันกำลังจะเปลี่ยนเรื่อง ผู้หญิงคนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาในคาเฟ่ เธอมีดอกไม้อยู่ในมือ และกำลังมาที่โต๊ะของเราอย่างรวดเร็ว ฉันตัวแข็ง เป็นแฟนของแฮร์รี่หรือเปล่า เขาหล่อมากนี่นา แต่เมื่อเธออ้าปาก ลูซี่ พี่สาวของฉันกับการแต่งหน้าโง่ๆของเธอกำลังตะโกนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักและการเลิกราของเราที่เป็นความผิดพลาด เธอต้องการให้ฉันกลับมา เธอกำลังพูดบ้าอะไรอยู่ ฉันบอกให้เธอหุบปาก แต่แฮร์รี่วิ่งออกจากร้านกาแฟไปแล้ว ฉันกำหมัดแน่นและจ้องไปที่ลูซี่ เธอทำลายเดทของฉัน ลูซี่อธิบายว่าผู้ชายคนนี้ต้องการแค่เซ็กเท่านั้น และเธอแค่พยายามช่วยฉัน ฉันควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้อีกต่อไป ฉันลุกขึ้นจากโต๊ะและตะโกนว่าพอได้แล้ว หลังการผ่าตัด เธอไม่ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวสักนาที ฉันทนไม่ไหวแล้ว ลูซี่พยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ฉันตะคอกใส่เธอว่าอย่ามายุ่ง แล้วรีบออกจากร้านกาแฟไป เมื่อกลับถึงบ้านฉันเปิดแล็ปท็อปทันที ฉันเบื่อลูซี่มากจนทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันจะหาตั๋วไปต่างประเทศที่ไหนก็ได้ และเดินทางไปทั่วโลก การเดินทางมีค่าใช้จ่ายสูง ฉันจะหาเงินได้ที่ไหน ก่อนที่ฉันจะคิดได้ ลูซี่ก็พรวดเข้ามาในห้อง เธอพูดถึงอาหารเย็น จากนั้นก็หยุด เธอเห็นว่าฉันกำลังมองหาทริปรอบโลก ฉันรีบปิดเว็บไซต์ แต่ลูซี่รู้แล้ว เธอรีบไปหาพ่อแม่ทันที ตะโกนว่าฉันจะไปเที่ยว ฉันพยายามจะหยุดเธอ แต่คนอื่นๆก็ได้ยินทุกอย่างแล้ว พวกเขาโกรธมาก เที่ยวอะไรกัน ฉันต้องเตรียมตัวสอบ เพราะพวกเขามีเงินสำหรับการเรียนของลูซี่เท่านั้น ฉันกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ มีเงินสำหรับลูซี่ แต่ไม่ใช่สำหรับฉัน แต่พวกเขาไม่ฟัง พวกเขาบอกว่าตอนนี้ฉันถูกกักบริเวณในบ้าน ฉันโมโหพี่สาวยิ่งกว่าเดิม เย็นวันนั้นฉันตัดสินใจที่จะจัดการกับเธอ และไปที่ห้องของลูซี่ แต่พี่สาวของฉันอาบน้ำอยู่ เสียเวลาชะมัด ฉันตัดสินใจรอเธอ แล้วฉันก็สังเกตเห็นบทสนทนาของเธอกับผู้หญิงคนหนึ่งบนหน้าจอแล็ปท็อป เธอกำลังสารภาพรักกับลูซี่ แต่พี่สาวของฉันตอบว่ายังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หัวของฉันหมุนไปหมด ลูซี่เป็นเลสเบี้ยนเหรอ และที่ข้างๆแล็ปท็อปฉันเห็นภาพของตัวเองในกรอบรูปหัวใจราวกับถูกไฟลวก ฉันวิ่งออกจากห้องไปทันที ทั้งคืน ฉันคิดถึงสิ่งที่ฉันเห็นและจำได้ว่าลูซี่ติดตามฉันไปทุกที่ แต่งหน้าไปคลับ ดูเหมือนก็เพื่อจะทำให้ฉันพอใจ เธอยังทำลายเดทของฉัน และรูปภาพในกรอบรูปหัวใจ โอ้พระเจ้า พี่สาวของฉันตกหลุมรักฉันหรือเปล่า แต่เราเป็นฝาแฝดกันนะ เธอตกหลุมรักตัวเองไม่ได้ เมื่อฉันตื่นขึ้นมา ฉันเปิดเว็บไซต์ทันที ฉันต้องออกไปจากที่นี่ แต่เรื่องเงินเนี่ยสิ ฉันจำได้ว่าพ่อแม่บอกว่าพวกเขาเก็บเงินค่าเรียนไว้ให้ลูซี่ และฉันก็เต็มไปด้วยความโกรธ ไม่มีทาง ครึ่งหนึ่งของเงินนี้เป็นของฉันโดยชอบธรรม และฉันก็จะใช้มัน คืนนั้นฉันแอบย่องไปที่ห้องทำงานของพ่อแม่ เปิดประตูอย่างระมัดระวัง หัวใจของฉันเต้นแรง ฉันเขย่งตัวไปที่ตู้เซฟเพื่อใส่รหัส ฉันพิมพ์วันเดือนปีเกิดของแม่ ด้วยมือที่สั่นเทา แต่ไฟสีแดงสว่างขึ้น ตายแล้ว ฉันลองคิดถึงรหัสที่เป็นไปได้ และตัดสินใจใส่วันเดือนปีเกิดของฉันกับลูซี่ แล้วล็อกก็คลิกเรียบร้อย ปากของฉันแห้งเพราะความตื่นเต้น เมื่อเปิดตู้เซฟ ฉันเห็นกองเงินอยู่ในนั้น คงเพียงพอให้ใช้เดินทางได้1 ปี ฉันรีบคว้าเงินด้วยความดีใจ ทันใดนั้นไฟในห้องทำงานก็สว่างขึ้น ขาของฉันหมดแรง ด้วยความกลัว ฉันเกือบล้ม เมื่อพี่สาวของฉันกรีดร้องว่าหัวขโมย ฉันพยายามจะปิดปากเธอ แต่พ่อแม่ของเราก็วิ่งมาแล้ว พวกเขาจ้องมาที่ฉันอย่างตกใจ แล้วพวกเขาก็เริ่มดุว่าฉัน ในที่สุดฉันก็ทำให้พวกเขาหมดความอดทน จะไม่มีการเรียนต่อ ฉันต้องทำงานที่ร้านรองเท้าของพ่อไปตลอดชีวิต ไม่เหมือนลูซี่ลูกรักของพวกเขา ฉันน้ำตาคลอเบ้า ฉันเบื่อที่จะได้ยินเกี่ยวกับลูซี่ ฉันก็เป็นลูกสาวของพวกคุณเหมือนกัน ฉันใช้ไหล่ผลักเธอออก แล้ววิ่งไปที่ห้องของฉันทั้งน้ำตา ท้องของฉันเกร็งด้วยความเจ็บปวดและโกรธ ฉันได้ยินลูซี่พยายามปลอบพ่อแม่ให้สงบลง และหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆ ลูซี่ปรากฏตัวที่ทางเข้าประตู เธอถามเบาๆว่าเราคุยกันได้ไหม แต่ฉันตะโกนใส่เธอว่าฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคนทรยศ แต่เธอไม่จากไป เธอลากฉันไปที่ศาลาที่เราเคยมาเล่นด้วยกันตอนเด็กๆ ใช่แล้ว เราเคยสนิทกันมาก ความทรงจำทำให้ฉันอบอุ่นหัวใจ ทันใดนั้นลูซี่ก็จับแขนฉันและมองเข้าไปในตาของฉัน แต่ฉันรีบดึงมันออกทันที เธอเป็นพี่สาวของฉัน ลูซี่หน้าเสียและพูดเศร้าๆว่าเธอรักฉัน มันคือคำสารภาพรัก ความอึดอัดทำให้ฉันอยากถูกพื้นดินกลืนกินลงไป ฉันพึมพำตอบว่าฉันขอโทษ แต่ฉันไม่ใช่เลสเบี้ยนเหมือนเธอ ฉันคิดว่าลูซี่จะร้องไห้ แต่พี่สาวของฉันกลับพูดอย่างประหลาดใจว่าจริงๆแล้วเธอก็ชอบผู้ชายเหมือนกัน อะไรกัน เธอเพิ่งยอมรับว่าเธอรักฉันนี่ ลูซี่ยิ้มอย่างมีความหมาย เธอรักฉันมากจริงๆ เธออ้ำอึ้งและพูดเสริมแบบน้องสาวไง ฉันรู้สึกละอายใจมาก ลูซี่บอกว่าหลังการผ่าตัด เธอมีอาการช็อกทางจิตใจ ซึ่งเธอไม่สามารถรับมือได้ เธอจึงติดตามฉันไปทุกที่ ฉันสะดุ้ง แล้วผู้หญิงคนนั้นที่เธอคุยด้วย และบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ล่ะ เธอลังเล และเธอพูดพึมพำว่าจริงๆ แล้วแมคเคนซี่เป็นผู้ชาย เขาแค่ใช้รูปถ่ายของนางแบบเป็นรูปโปรไฟล์ ลูซี่ปล่อยโฮ เธอบอกว่าเธอไม่สามารถจินตนาการถึงชีวิตที่ไม่มีฉันได้ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของเธอที่ถูกพรากไป โดยที่เธอไม่ได้ร้องขอ โอ้พระเจ้า ลูซี่ ฉันเป็นคนโง่อะไรอย่างนี้ ฉันเกลียดเธอเพียงเพราะว่าพ่อแม่รักเธอมากกว่า แต่มันไม่ใช่ความผิดของเธอ ฉันอดไม่ได้ที่จะกอดพี่สาวไว้แน่น ฉันก็รักเธอเช่นกันลูซี่ และที่ฉันอยากจะจากไปไม่ใช่เพราะเธอ แค่การได้ไปเที่ยวรอบโลกคือความฝันของฉัน เข้าใจไหม เธอสะอื้นตอบว่าตอนนี้เธอเข้าใจแล้ว เธอจะช่วยฉันหนี ในตอนเช้าฉันกับลูซี่แอบเข้าไปในห้องทำงานของพ่อแม่ ฉันกังวลมากว่าเราจะถูกจับได้ และฉันจำพี่สาวของตัวเองแทบไม่ได้ เธอดูกล้าหาญมาก เราย่องไปที่ตู้เซฟ แต่เมื่อฉันเริ่มพิมพ์รหัส ฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่โถงทางเดิน พ่อแม่ของเราตื่นแล้ว จบกัน แต่ทันใดนั้นลูซี่ก็กอดฉันและกระซิบบอกว่า ให้ฉันเติมเต็มความฝันของตัวเอง ก่อนที่ฉันจะได้ตอบเธอก็วิ่งออกจากห้องและไปชวนคุยถ่วงเวลาพ่อแม่ ขอบคุณนะลูซี่ ฉันรีบเอาเงินออกจากตู้เซฟแล้ววิ่งออกไปข้างนอก รถบัสที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปครึ่งชั่วโมง เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่อยากบอกลาพี่สาว เราทั้งคู่ตระหนักดีว่าระยะห่างระหว่างเราไม่มีความหมายอะไรเลยท้ายที่สุดแล้วเราจะอยู่ในหัวใจของกันและกันเสมอ คุณชอบวิดีโอนี้ไหม กดติดตามและกดไลค์สนับสนุนช่องนี้ ขอบคุณค่ะ